สวัสดีครับผมก็มาถึง อี พี นี้แล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครยังสงสัยว่ามาถึงตรงนี้ได้ยังไงให้กลับไปดู อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ตั้งแต่ อี พี หนึ่งเลยก็ได้นะครับ ก่อนที่จะมาถึง อี พี ตรงนี้นะครับ อี พี ตรงนี้เราจะมาพูดถึงตอนที่เราสอดเหล็ก เข้าที่เสาแล้วก็ร้อยคานแล้วก็ใส่เหล็กปลอกนี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือนี่คือหน้าตาของเหล็กคาน ว่าเหล็กตรงนี้มันคืออะไรบ้างนี่คือเหล็กเสริมนะครับ ตรงท้องคาน คานตรงนี้คานด้านข้างนะครับ จะมีทั้งหมดเหล็กทั้งหมดสี่เส้นแล้วก็เหล็กเสริมอีกสองเส้นครับ ตรงที่งอปลายขึ้นมานะครับ ส่วนตรงที่อยู่ตรงเสานะครับ เหล็กตัว ยู นะครับ นี่คือ การ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ก็คือ อ่าเหล็กแรงดึง คุณคุณสมบัติของเหล็กก็คือแรงดึงนะครับ เอามาไว้ตึงเสาไว้นะครับ ตึงเสาตึงคานไว้ทั้งสองข้างนะครับ สำหรับ วางข้างบนก็คือรับแรงดึงข้างล่างก็คือรับแรงกดนะครับ ตรงนี้นี่คือเสาสำเร็จรูปเราจะทำกันแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นเสาหล่อคือเราจะสอดเข้าไปใน ตัวเสานะครับ ว่าเสามันจะหล่อขึ้นมา หลังจากที่เราหล่อคานเสร็จก็คือจะต่อเสาขึ้นมานะครับ การทำบ้านก็คืออันนี้เป็นเสาสำเร็จรูป เราจะเป็นต้องยึดจุดเชื่อมต่อตรงเสาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เสาหลุดเพราะว่าตอนนี้ เนื้อคานกับเนื้อเสาไม่ได้เป็น ชิ้นเดียวกันนะครับ เพราะตอนนี้มันแยกกันอยู่ นี่คือการสร้างบ้านแบบเสาสำเร็จรูปนะครับ สำหรับใครที่ สงสัยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือ คานตัวนี้ได้รับการออกแบบมาคือ มันมีเหล็กเสริมด้วยนะครับ เหล็กเสริมสอง ทั้งหมดสองเส้นก็คือในคานก็จะมีทั้งหมดหกเส้นนะครับ สำหรับคานนี้มีหกเส้น แล้วก็มีคานที่มีแปดเส้นด้วยสำหรับคานที่รับน้ำหนักนะครับ มีคานด้านนอกไม่ได้รับน้ำหนักอะไรนะครับ อะไรมากมายก็คือจะ เป็นหกเส้น ครับตรงนี้ก็จะเป็นเสามุกหน้าบ้านนะครับนี่ครับ เหล็กจะวางอยู่ข้างล่างก็คือรับแรงกดข้างบนอย่างนี้ก็คือรับแรงดึงนะครับ ตรงนี้ จะเป็นบันไดนะครับ ถ้าเวลาเราเทคานเสร็จแล้วเราก็จะเสียบเหล็กลงตรงนี้นะครับเพื่อจะโค้งมารับกับบันไดนะครับ อิฐเราตอนนี้หมดทั้งหมด ที่ทำคานนะครับประมาณสามร้อยห้าสิบก้อนนะครับอิฐตรงนี้ ที่ใช้ทำคานส่วนข้างนอกนี้จะเป็นไม้แบบนะครับเราใช้ไม้แบบไม่สามารถใช้อิฐบล็อกได้เพราะว่าถ้าเราใช้อิฐบล็อก อิฐบล็อกมันจะเลยออกมาจากนอกเสามันจะทำให้บ้านเรามันไม่สวยครับจำเป็นต้องใช้ไม้แบบตรงนี้ แต่ว่าอิฐบล็อกมันจะแตกไหมมันไม่แตกนะครับว่าเรามีดินที่อยู่ด้านในเนี่ย ผลักด้านหลังมันไว้อยู่ ถ้าเราเทคานเราก็เทปูนลงไปเลยแล้วก็ใช้ ไม้เขย่าใช้เหล็กเขย่าช่างเขย่านะครับให้ปูนแนบสนิทกัน อ่าตรงนี้นะครับ นี่เป็นสี่แยกก็คือก็จะมี เหล็ก ตัวอยู่คล้องไว้นะครับ ช่างยังไม่ทันได้เอาเข้าทั้งหมดนะครับ ก็ตอนนี้มาถ่ายคลิปให้ดูก่อน นะครับตรงนี้เป็น น่าจะเป็นห้องน้ำอ่าห้องน้ำครับตรงนี้ห้องน้ำ อ่าเหล็กตรงห้องน้ำตรงนี้คานตรงนี้จะมีทั้งหมดแปดเส้นนะครับตรงนี้ว่าเหล็กเสริมมีอยู่สี่ สี่เส้น เหล็กปลอกตอนนี้นะครับขนาดก็คือ ความห่างของปลอกก็คือ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับระยะห่างของปลอกแต่ละปลอก อ่า ก็ฝากกดไลค์ติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับผมสำหรับ อี พี นี้